เปิดความหมายของ 10 สถานะ รับเงิน 5,000 ใครได้ ไม่ได้ชัดเจน จากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันซึ่งเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เพราะบางคนได้ บางคนไม่ได้ ทั้งที่สถานะอาชีพคนที่จะได้ และอีกหนึ่งประเด็นก็คือสถานะในระบบเราไม่ทิ้งกัน ทำให้เกิดข้อสงสัยหลายๆอย่าง วันนี้เราจะรวบรวมนำมาสรุปให้ฟังกันอย่างง่ายๆ เป็นยังไงตามไปดูกันเลยจ้า เราไม่ทิ้งกันสถานะ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ความหมายได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน ถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายก็คือ อยู่ในกระบวนการคัดกรอง ถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะ ไม่สามารถทำรายการต่อได้ ความหมายก็คือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ โดยปิดลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 2563 เวลา 24 นาฬิกา ถ้าสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท ความหมายก็คือได้รับสิทธิ์ดังกล่าว โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ถ้าเราไม่ทิ้งการขึ้นสถานะว่าท่านได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อ และนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีหรือข้อมูลการรับเงินความหมาย ได้รับสิทธิ์ แต่ให้เข้าไป เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM ถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ความหมาย ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลการรับเงินว่าถูกต้องก่อนทำการโอนเงินเข้าบัญชี ถ้าเราไม่ทิ้งการขึ้นสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่ม ความหมายต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ทำงาน และอาชีพของผู้ลงทะเบียน ถ้าเราไม่ทิ้งการขึ้นสถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ความหมาย ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนได้นำส่งรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพ ถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะ ไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมเหตุผลความหมาย ไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะไม่ผ่านเกณฑ์ แต่สามารถยื่นอุทธรณ์ทางออนไลน์ได้ ด้วยช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ ถ้าเราไม่ทิ้งการสถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ความหมายคือระบบได้รับการขอยื่นทบทวนสิทธิ์จากคนที่ตกเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรอง หลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป เพื่อตรวจสอบ กรุณาเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพให้พร้อม
สหภาพนักเรียนนักศึกษาเสนอรัฐบาลใช้ยาแรงแจกเงินให้คนไทยทุกคนอย่างน้อย 3 เดือนเยียวยาพิษโควิด -19 แถลงการจากสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยรัฐบาลต้องช่วยเหลือประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมทั่วถึงและรวดเร็ว เนื่องด้วยรัฐบาลได้มีมาตรการการแจกเงินเยียวยาช่วยเหลือให้แก่ประชาชนที่รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 เป็นจำนวน คนละ 5,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นการแจกเงินให้แก่ผู้ที่ ลงทะเบียนและผ่านการคัดกรองว่าคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่รัฐบาลนั้นกำหนดทว่าการดำเนินการมาตรการดังกล่าวกลับเต็มไปด้วยข้อผิดพลาด จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนอาทิ มีผู้เดือดร้อนจำนวนมาก ไม่เข้าเกณฑ์ที่รับเงินเยียวยาและ กระทั่งผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยา แล้ว ก็ยังได้รับเงินอย่างล่าช้านอกจากนี้นะครับยังมีประชาชนอีกหลายกลุ่มอาชีพนะครับ ถูกตี ถูกกีดกันมิให้ได้รับเงินตามมาตรการดังกล่าวเช่นนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรแรงงานนอกระบบและผู้ประกอบการเป็นต้น ข้อผิดพลาดดังกล่าวนะครับไม่เพียงเป็นการซ้ำเติมความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแต่ยังสะท้อนว่ารัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพในการตั้งเกณฑ์การคัดกรองและการแจกจ่าย เงินให้แก่ผู้เข้าเกณฑ์อีกด้วย สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยเห็นว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการเลือกการแจกเงิน ช่วยเหลือให้เฉพาะผู้เข้าเกณฑ์นะครับทั้งนี้ในความเป็นจริงประชาชนทุกคนต่างได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ทั้งสิ้นนะครับจึง มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเสมอภาคสหภาพนักศึกษานะครับจึงขอ เรียกร้องให้รัฐบาลเปลี่ยนแนวทางในการแจกจ่ายเงิน 5,000 บาทให้เฉพาะผู้เข้าเกณฑ์เป็นการแจกจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ให้ได้รับทุกคนอย่างน้อยคนละ 3,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลาอย่างน้อย 3 เดือนยกเว้นข้าราชการและพนักงานของรัฐที่มีกลไกการดูแลอยู่แล้ว เพื่อให้ประชาชน ทุกกลุ่มนะครับได้รับความช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมทั่วถึงและรวดเร็วนะครับ สหภาพหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลจะให้ความสำคัญสูงสุดกับการบรรเทาและเยียวยาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยกันสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้เสนอไว้แล้วนะครับก็เป็นข่าวดีอย่างมากครับ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันเช้าวันที่ 27 เมษายนเตรียมโอนเงิน 5,000 บาทอีก 700,000 คน พรุ่งนี้เช้านะครับอย่าลืมเช็คสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันนะครับกระทรวงการคลังนั้นเตรียมที่จะโอนเงิน 5,000 บาทนะครับให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มอีก 700,000 คนมาจาก ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและขอทบทวนสิทธิ์ จากกรณีนะครับรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะครับอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนนะครับรายละ 5,000 บาทต่อเดือนโดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingan.com เท่านั้น ซึ่งล่าสุดนะครับได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดนะครับนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.นะครับเปิดเผยว่า ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วประมาณ 4.9 ล้านคนนะครับ ในระยะถัดไปจะเริ่มจ่ายเงินจำนวนที่มีมากขึ้นนะครับ หรือราวๆ 700,000 คนต่อวันเพราะระบบสามารถประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับมีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จำนวนกว่า 3,100,000 คนนะครับขณะเดียวกันนะครับเมื่อส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่ามีผู้ที่แสดงข้อมูลเป็นเท็จนะครับทำให้มีการขอยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 25 เมษายนนะครับประมาณ 910,000 คนเลยนะครับโดยทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์หลายจังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ สำหรับจำนวนผู้สละสิทธิ์นะครับใน กรณีที่เป็น รัฐวิสาหกิจนะครับหรือประสงค์จะคืนเงินเยียวยาโดยสมัครใจนั้นมีการแจ้งขอสละสิทธิ์นะครับเงินเยียวยา แล้วกว่า 900 รายนะครับส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลแล้วกว่า 5 ล้านคนนะครับยังขาดอีก 1.3 ล้านคนนะครับจึงอยากให้เข้ามาช่วย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเร็วนะครับเพื่อผลประโยชน์และ ของผู้ลงทะเบียนนะครับขณะที่ในสัปดาห์ หน้านะครับวันที่ 27-28 เมษายน 63 นะครับจะมียอดจ่ายเงินเยียวยากว่า 1.5 ล้านคนนะครับแบ่งเป็นวันที่ 27 เมษายนโอนเงินจำนวน 700,000 คนนะครับและวันที่ 28 เมษายนโอนเงินอีกจำนวน 800,000 คนนะครับซึ่งกลุ่มที่จ่ายเงินเยียวยาในรอบ นั้นนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับจากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมและกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ครับ
ล่าสุด เตรียมเฮได้เลยใครขึ้นสถานะแบบนี้พรุ่งนี้เงินเข้าแน่นอน จากที่รัฐได้เปิดมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดวันนี้เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com มีการเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่ม คือขอสละสิทธิ์มาตรการ ซึ่งจะเป็นแถบสีชมพูเพื่อให้กลุ่มที่คาดว่าน่าจะขาดคุณสมบัติเข้ามาขอสละสิทธิ์เช่น กลุ่มคนซึ่งไม่ได้เป็นแรงงาน ลูกจ้างและอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด กลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งลงทะเบียนและรับเงิน 5,000 บาทไปแล้ว ภายหลังการตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัติ กรณีที่มีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทและเกิดจากไป ทายาทสามารถมาใช้ปุ่ม ขอสละสิทธิมาตรการเพื่อขอคืนเงินได้ โดยขั้นตอนการขอสละสิทธิ์ ผู้ขอสละสิทธิ์จะต้องกรอก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน กรอกวันเดือนปีเกิด กดยืนยันการสละสิทธิ์ ส่วนกลุ่มผู้ลงทะเบียนรอบแรกที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หรือสถานะที่ได้รับว่า ข้อมูลเพิ่มเติมและอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จะได้รับการแจ้งผลการพิจารณาสิทธิเงิน 5,000 บาท อย่างช้าที่สุดภายในวันใด ซึ่งกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองผู้ลงทะเบียนกว่า 27 ล้านคน เพื่อให้เงินถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร็วที่สุด ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางข้อความ SMS ไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือและอีเมล ที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด โดยล่าสุดในวันพรุ่งนี้วันที่ 27 เมษายน ปี 2563 คนที่ขึ้นสถานะ ปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนนั้น เตรียมตัวรอรับเงินได้เลยจ้า